สำนึกผิดหรือแค่ดราม่า ชาวเน็ตตั้งโหวตหลังแมทขอโทษทั้งน้ำตา มาแล้วค่ะ สำหรับฟีดแบ็กชาวเน็ตหลังแมท ภีรนีย์แถลงข่าวรอบสองแบบซอฟๆยกมือไหว้ขอโทษสังคม ด้วยน้ำตาคลอและเสียงสั่นเครือ พร้อมออกปากขอยอมรับทุกอย่างไว้เองเพียงคนเดียว ซึ่งผลตอบรับจากชาวเน็ตทั้งหลาย ก็ยังคงความร้อนฉ่าเช่นเคย ยกตัวอย่างเช่นในเว็บพันทิป ได้มีการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นนี้กันมากมาย โดยบางรายถึงขั้นตั้งกระทู้โหวตสอบถามความคิดเห็นว่า สิ่งที่แมทพูดออกมาในวันนี้ เกิดจากการสำนึกผิดจริงๆ หรือแค่เสแสร้งดราม่าสยบกระแสข่าวกันแน่ ซึ่งผลโหวตก็ออกมาเป็นดังนี้ ในขณะที่อีกกระทู้หนึ่งมีการตั้งข้อสังเกตว่า แมทน่าจะเป็นดารานักแสดงที่โดนกระแสดราม่ารุนแรงมากที่สุด เท่าที่วงการดาราไทยเคยมีข่าวเฉามา ซึ่งสาเหตุก็เพราะความรุนแรงของโลกโซเชียล ที่ทุกคนสามารถคอมเมนต์สิ่งที่คิด ส่งต่อไปสู่ตัวของดารานักแสดงได้โดยตรงนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ